สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ หมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากผลงานเพลงที่มีชื่อว่าไม่ล็อคดาวน์ชาวไทยเฮ ประกาศสบคพอใจแล้วเสียงแซวแซวไม่มีล็อคดาวน์บรรยากาศมันก็หายหนาวว่าด้วยเรื่องราวเศรษฐกิจต้องเดินไป ทำให้คนไทยทั่วลา มีหน้าตาแช่มชื่นทันใด นายกลุงตู่หน้าตาสดใสพูดไปยิ้มไปในวันแถลงการจะจัดการบริหารโควิด จะไม่ปิดข้อมูลขอสื่อสารจะแบ่งกลุ่มพื้นที่เพื่อจัดการช่วยบริหารมาตรการของไทย กลุ่มที่หนึ่งพื้นที่ควบคุมสูงสุด ต้องรีบรุดเร่งรัดทันใด ตรวจเชื้อแยกกักกันอย่าสงสัยจัดมาตรการไปสูงสุดกันเลย เช่นที่สมุทรสาครตอนนี้เป็นกรณีทุกฝ่ายไม่นิ่งเฉย จัดเต็มทุกอย่างกันเลยขอจะเลยให้ได้รู้กัน พื้นที่สองคือควบคุมดังว่า รองลงมาในเรื่องกวดขัน มีสิบข้อขอให้รู้กันแถวปริมณฑลว่านั้นยังอันตราย พื้นที่สามเฝ้าระวังสูงสุด ไม่ให้หยุดการเรียนไม่เสียหายพื้นที่ที่สี่เฝ้าระวังกันไปห้าข้อนั้นใส่ให้ไปพิจารณา สาธุเด้อทุเด้ออย่าให้เจอคือเก่าสาธุเด้ออย่าให้เจอคือเก่าบ่ล็อคดาวน์แล้วพี่น้อง พี่น้องรับรองได้อย่าหวั่นไหว เฮาสิได้ สิได้ละไปต่อได้เศรษฐกิจบ่มีติดอันใด คนทั่วไทย ได้เฮตึง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้ก็เรียบร้อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณคร บ